สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกกอกนะคะ พ่อแทนเจออะไร หืม เจ้าเจออะไรพ่อ เอ้า เฮ้ย พ่อ เอาทำไมเมื่อคืนเราเราไม่เจอล่ะ เมื่อเช้าทำไมเราไม่เจอดีๆนะไม่เหยียบมันเนาะ อ่า
ปลูกบุหรี่เยอะนี่
หืม
แม่มันน้อยนะ
อ้าบุรพอหลายบ่ อ๋อมันเป็นเห็ดตาบพันน้อยนะพ่อเนาะ นี่มันมีไหมเนี่ย ใต้นี่นะ เนี่ยมันท่วมดินเตะบ่พ่อ อู้ยนี่งามเท่
ทุบมันคืนนี่
เออแสดงมันออกเมื่อเช้าเข้ามากรีดเมื่อเช้านี่คือไม่เห็นจ้ะพ่อ มันออกเพิ่งใหญ่เมื่อสายนี่บ่ ว่าดีแต่คนไม่เหยียบมันเนาะ แถวนี้อ่ะมันไม่มีเหรอ ชิเลย อ่าแต่มันเป็นเห็ดตาพันน้อยเลยเนาะ โอ้เห็ด เนี่ยหักช้ำพอนี่ ไม่สูนเฉยเลยอุ้ย
นี่จะเห็นไหม น้อย
อืม ถ้ามันคือนอกหน่วยเถอะละพ่อ เห็ดตาบหน้าดำ โอ้อันนี้เสื้อ ถ้าไม่เนี่ยมันก็ไม่เห็นมันนะพ่อเนาะอ๋อนี่ดอกนุ่มๆน้อยๆเลย ป๊าดพี่เนี่ย โอ้เห็ดตาบหน้าดำทุกคน มันจะดอกเล็กหน่อยนะ งามมากเลย โอ้เห็นเองไหมพ่อ โอ้ แสดงว่าเห็ดโคนกำลังออกนะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปหาแล้ว นี่อืม โอ้ทำไง
เดี๋ยวบ่มาหาหาเองนะ
จังหวะ จะได้มันละมีเห็นเห็นอะไร อ่านี่เห็นมันน้อยนะพ่อเนาะนี่ดูเลยเห็นมันเห็นมีคนสังเกตดีๆ นี่นะทุกคน ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะว่าเป็นเห็ดเนี่ย โอ้โห นี่ โอ้เห็ดโคนออกแล้วทุกคนนี่ ดอกใหญ่เลย นี่ นี่ นี่ดอกงามมากเลยพ่อ นี่ทุกคน โอ้เยอะมาก สงสัยต้องไปเอาตะกร้ามาใส่แล้วพ่อ โอ้เยอะเลย นี่ พ่อเอ๋ยนี่เห็ดทั้งหมดเลยพ่อนี่ อ๋อ เห็ดโคนเห็ดโคน นี่ดูดอกใหญ่มากเลยพ่อ ฮะ ตามแอง <laughs> เห็นเขาขายอยู่ตลาดใบพัดกันน้อยนี่ละพ่อเอ้ย คอยว่าอยู่ตลาดสงสัย เห็ดอ้อว่ะ ติดลักยาง พอเหลือหนึ่งซักพอเหลือมันร่นเองบ่ มันเป็นพันน้อย ที่ใส่มาใส่โปะยางนี่แหละ เพราะเราไม่รู้ว่าเห็ดออก เห็ดตาบหน้าดำ นะ มัวแต่เอาเห็ดตาบแล้ว ฝนอัน ตกใส่ยางแล้วพอเฮียงแล้วเนาะ <laughs> ที่ใส่ปลาไหลมีออกบ่เนาะ ไหนอีกนะพ่อ โอ้ยงับไปพุ่นบ่ตรงนี้หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วเนาะมองนี่นะก็นี่หรอวะ โอเค มันก็ตีนมันก็สั้นเลยเนาะติดตับ คนละพัน เออ หักแทบหักแทบเอาเลยอยู่ ยังไม่ได้เหล่าตีนมาเพาะ ไปหักแทบอยู่ บ่ เอาไปต้องหักแต่ตีนแต่หักแทบ แทบก็ได้อยู่ได้ได้ขี้ดินติดมาอยู่ได้ แสดงว่าเพิ่งออกเมื่อเช้านี่ แต่เรามากรีดยางเมื่อเช้าในช่วงตีสามยังไม่เห็นนะ ยังมันยังไม่พ้นออกหรือเปล่า เขาไม่เห็นมันเนาะ แต่ดีนะที่มันไม่อยู่ตรงที่ทางเดิน แม่ค่อยเหยียบหมดแล้วน้อยแบบนี้นะ เหยียบหมุนปุยไปแล้ว มันเล็กมาก เบิ่งมีดค่อยกับเห็ด <laughs> เห็ดไปเลยเนาะอ้าวคุณหมูนะค่อยลืมแล้ว ค่อยเลยมาแล้วหมูนี้เนี่ย ค่อยมาเอาเล็กๆเนี่ย นี่คุณ หมูเลยนี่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  ฮะ แม่น มันออกมันเข้มเด่นนะแต่ก็ แต่มันก็ มันก็จะเปลี่ยนที่ออกไปเรื่อยๆมันไม่ได้ออกที่เดิมตลอดได้ พอดีพัด <laughs> มันดอกน้อย นี้ใหญ่หน่อย โอ๊ย โดนแล้ว เล็กมากเลยเนี่ย ยังดอกตุมๆเลยทุกคน โอ้ยนี่มันเล็กมากฉันแทบไม่เห็นเลย เห็ดโคนก็จะมีหลายพันธุ์เหมือนกันนะ มีดอกใหญ่มีดอกเล็ก ยัง เนี่ยทุกคน มันจะดอกงามหน่อย ดอกใหญ่หน่อยนะ เอ้ย ติดหญ้าติดหญ้า อุ้ยอุ้ย โอ้ยมันอุยปุยมันอุยปุย ชิบ นี่ทุกคน ดอกงามมาก ยังเจอนะทุกคนนี่นี่ เนี่ย อุ้ยโอ้ยหักหมดแล้ว อืมโอ้ยฉันทำหักแล้วทุกคน เห็ดฉันหักแล้ว อืม เนี่ย นี่ดู โอ้ได้พอแกงนะทุกคนเนี่ย <laughs> เราไม่มีอันใส่เราใส่นี่แหละกะลายางนี่แหละ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะว่าเราจะได้ไหมรอลุ้นนะคะ ว่าเราจะเจออีกไหม